สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน บริษัทบางจากปิโตรเลียม จำกัด มหาชน
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมหนูนาบงกฎศรีมังคละนะคะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการธรรมาภิบาลค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่เราจะนำเสนอเรื่องราวของการดำเนินชีวิตโดยมีหลักธรรมเข้าไปสู่ในการดำเนินชีวิตนะคะ ซึ่งตอนนี้เองค่ะหนูนาก็อยู่ที่ธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้า wat praram9 กาญจนาภิเษกค่ะ หัวข้อในวันนี้น่าสนใจมากๆนะคะ เพราะคุณผู้ชมทุกท่านสามารถที่จะนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากพระเดชพระคุณพระราชยานกวีผู้ช่วยเจ้าอาวาส wat praram9 กาญจนาภิเษกค่ะ เรื่องราวตรงนี้จะเป็นอย่างไรบ้างไปติดตามชมกันเลยค่ะ และวันนี้นะคะเราอยู่กับพระเดชพระคุณพระราชยานกวี ผู้ช่วยเจ้าอาวาส wat praram9 กาญจนาภิเษกค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพร
ค่ะ วันนี้นะคะโยมก็มาด้วยเวลา แล้วก็มีอารมณ์ที่แจ่มใสมา
<laughs>
เพราะว่าได้มาสนทนากับท่านเจ้าคุณ แล้วก็ได้มาที่ wat praram9 ด้วยเจ้าค่ะ
อืม
หัวข้อวันนี้ค่ะ เวลากับอารมณ์เกี่ยวโยงกันอย่างไรเจ้าคะวันนี้
ตั้งแต่มี ปรากฏการณ์บิ๊กแบง
ค่ะ
เวลาก็ถือกำเนิดขึ้นมา
ค่ะ
บิ๊กแบงคือหลุมดำแบล็คโฮล นั่นแหละ เขาบอกว่าเวลามันเกิดขึ้นแล้ว แต่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ใช้คำว่าอวิชชาแบล็คโฮ
อวิชชาแบ็คโฮลอ๋อ
ลอวิชชา
ค่ะ
อวิชชาแปลว่าหลุมดำ
ค่ะ
<laughs> หลุมดำของโลกของชีวิต ชีวิตชีวิตมันจะเกิดจากอะไรจากพระเจ้าดลบันดาลหรือจากอะไรก็ตาม เราไม่ต้องไปรู้จักมันหรอก
ค่ะ
ไม่ต้องตามไปดูไปรู้มันมีชีวิตแล้วเนี่ยเราก็มาเรียนรู้เรื่องการเป็นอยู่เรื่องการสร้างชีวิตการดำรงชีวิต
ค่ะ
ก็พอแล้ว เมื่อ ทุกชีวิตที่เกิดบนโลกใบนี้อยู่ภายใต้ เวลา
ค่ะ
เราจะบริหารจัดการชีวิตกับเวลาได้อย่างไร
ค่ะ
เมื่อชีวิตคือกายกับจิต อยู่ภายใต้ อารมณ์ จิตอยู่ภายใต้อารมณ์นะชีวิตอยู่ภายใต้เวลาแต่ชีวิตคือจิตเนี่ยอยู่ภายใต้อารมณ์
ค่ะ ค่ะ แยกส่วนกันเหรอเจ้าคะ
อ้าว สมมติว่า เรา เราโกรธ
ค่ะ
จิตของเราเป็นธาตุความโกรธแล้วเราไปต่อยเขานี่แปลว่า ความโกรธสั่งจิตจิตสั่งมือ
อืม ค่ะ
เห็นไหม
ค่ะ
นี่แหละมันสำคัญมาก เวลาที่เราโกรธ เราเป็นยักษ์
ค่ะ
เป็นเสือ เวลากับอารมณ์ละ
อา
เวลาที่เราปีติยินดี โลกทั้งโลกเป็นสวรรค์ เป็นสวนดอกไม้เป็นสวรรค์เปล่งปลั่ง
ค่ะ
ผู้หญิงที่สวยๆเวลาโกรธ เป็นนางยักษ์ได้นะ
ได้ค่ะ
อ่าได้นะเป็นฆาตกรยังได้เลย
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ความสวยจะประทุษร้ายคนไม่ได้
อืม
เออ แต่คนขี้เหร่ที่สุดแต่เขาใจดีมีเมตตามีน้ำจิตน้ำใจช่วยเหลือเกื้อกูลคนตกทุกข์ได้ยากเขาก็เป็นนางฟ้าได้
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เวลากับอารมณ์เนี่ย มันเป็นส่วนที่มีความสำคัญ ของมนุษย์มากที่สุด หลวงพ่อคิดอย่างนั้นนะ
อืมเจ้าค่ะๆ
เออ หลวงพ่อคิดว่าใครก็ตามถ้าบริหารจัดการอารมณ์ ถ้าใครก็ตามบริหารจัดการเวลาได้ผู้นั้นบรรลุธรรม
อืม เราต้อง
เข้าถึงธรรมเลย
เราจัดการทีละอย่าง หรือว่าเราต้องจัดการควบคู่กันเจ้าคะ
จับจัดการควบคู่กัน
ค่ะ
ไม่มีอะไรก่อนไม่มีอะไรหลังเพราะว่า
อา
ชีวิตของเราที่ได้มาคือเวลาที่เราเสียไป
ค่ะ
เราเสียเวลาไปด้วยแต่เราก็ได้ เวลากับชีวิตเนี่ย เราได้ชีวิตมาเวลาเราก็เสียไป
อืม ค่ะ ค่ะ
อันนี้ได้มาเวลาก็เสียไปเวลาเป็นสิ่งเดียวที่ใช้ก็หมด ไม่ใช้ก็หมด
อืม ค่ะ
เงิน อาจจะเก็บไว้ในธนาคารหรือเก็บไว้ในที่ไหนก็ตาม ร้อยบาทไม่ใช้ไม่หมดนะ
ค่ะ
แต่
แต่เวลา
แต่แต่เวลาเนี่ยใช้ใช้ก็ใช้ใช้ก็หมดไม่ใช้ก็หมด
อา เราหยุดไม่ได้
เราหยุดไม่ได้
เจ้าค่ะ
แต่ดอกเบี้ยก็หยุดไม่ได้เหมือนกัน
อืม <laughs> อันนั้นคือเราไปเอาเขามา <chuckles>
เวลา
อา
นั่นคือเวลาดอกเบี้ยเนี่ย
อ๋อ ใช่ค่ะ ใช่ ๆ
ใช่ไหม
พอผ่านไปนาที ผ่านไปชั่วโมงผ่านไป
ใช
หนึ่ง วัน
่
จากที่ต้องจ่าย ร้อยหนึ่ง ต้องจ่าย ร้อยยี่สิบ
อ่าใช่
อา อย่างงี้ใช่ไหมคะ
เช่นเดียวกันกำไรจากเงินก็ขึ้นอยู่กับการเวลาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เช่นเราฝากธนาคารเงินทองข้าวของเนี่ยมันเกิดขึ้นหรือเราไปลงทุนมันก็เป็น
อืม เวลา
กำไรจากเวลา
กำไร จากเวอา
หากำไรจากเวลาให้ได้
ค่ะ
หากำไรจากอารมณ์ให้ได้
ค่ะ เราหา
จะผลิตเวลาจะผลิตอารมณ์ยังไง
อ้อ
เวลาเนี่ยซื้อได้ขายได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
บัตรเติมเงินไง
อ้อ <laughs> อ๋อ อันนั้นซื้อ ซื้อ <chuckles> ซื้อเดือนหนึ่ง ซื้อ
อืม
เออ
มีอยู่คราวหนึ่งนะหลวงพ่อจะเล่าให้ฟัง
ค่ะ
มีคนเขาก็มาถวายสังฆทาน
ค่ะ
เขาถวายนาฬิกาโอ้นาฬิกาอย่างดีเลยนะ นาฬิกาน่าจะเป็นเรือนหนึ่งหลายพันบาท ก็เลยถามถามว่าคุณโยมมีเคล็ดลับอะไรหรือเปล่าที่ถวายนาฬิกาเนี่ย
เจ้าค่ะ
มันเป็นนาฬิกาข้อมือ
ค่ะ
อืม ก็บอกว่าคุณพ่อสั่งว่า เอานาฬิกามาถวายพระให้พระสวดมนต์ให้ แล้วก็เป็นการซื้อเวลา
ซื้อได้เหรอคะเจ้า
ซื้อเวลาเป็นเคล็ดไง
อ๋อคือคุณพ่ออาจจะป่วยอยู่
ซื้อเวลา
อะไรอย่างงี้หรือเปล่าคะ
ป่วยอยู่อืม
อืม
แล้วถามว่าอันนี้ถวายพระหรือว่าเอากลับเขาบอกเอากลับค่ะ
<laughs> ให้พระเสก
ตอนแรกพระก็ดีใจอยู่
<laughs> แล้วท่านทำยังไงคะ
อ่า
พอเขาถวายนาฬิกา
ก็เสกให้เสกให้เสร็จแล้วก็
เออ เอาไปให้พ่อใส่ต่อ
เอาไปให้พ่อใส่ต่อซื้อเวลาให้คุณพ่อ
ค่ะ อืม
คุณพ่อก็ดูเวลา ดีใจที่ได้เสกนาฬิกา นั่นหมายความว่า เวลาเนี่ย เป็นสิ่งที่ทุกคนมีเท่ากันและมีจำกัด
ค่ะ
ท่านก็เลยบอกว่า ในในหลักของ ของชีวิตกับเวลานะ ยี่สิบสี่ชั่วโมงให้แบ่งเวลานอนแปดชั่วโมง
ค่ะ
เป็นของเราล้วนๆลูกลูกก็นอนแทนแม่ไม่ได้นะ
ใช่ค่ะ
สามี
นอนแทนเราไม่ได้
ก็นอนแทนเราไม่ได้พ่อกับแม่ที่รักเรา ก็นอนแทนเราไม่ได้อย่างเก่งก็เอาเราขึ้นอู่แล้วก็ไกวเปล
ไกวไปเลย ค่ะ
ให้นอนแปดชั่วโมง
ค่ะ
โตขึ้นมา กิน กินขึ้นมากินนั่นกินนี่กินสารพัดอย่าง ใครกินแทนได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
เจ็บไข้ได้ป่วยใครแทนได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ขับถ่ายใครแทนได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ ถ้าเขาจะมาเจาะเลือดเราเนี่ยเราบอกเราเจ็บ
เจาะแม่แทนได้ไหม
เจาะแม่แทนได้ไหม
<laughs> ไม่ได้ ค่ะ
ไม่ได้
ค่ะ
นี่แปลว่ามันมีสิ่งที่จำกัดเอาไว้อยู่นะ
ค่ะ
เราบอกตายแทนได้
อ๋อ ไม่จริงหรอกค่ะ ตาย ตายแทนไม่ได้
อ่าตายแทนได้อาจจะได้นะหลวงพ่อว่า
<laughs>
<laughs> หมายความว่า
อันนั้นคือคือแบบว่าไปฆ่าตัวตายหรือเปล่าคะ
อ่า
ที่ว่าตายแทนได้
อ่าตายแทนได้แต่คนรักกันตายแทนกันได้เอ่อไหมเนี่ยมันมีเหมือนกันนะ เป็นตัวตายตัวแทนอ่าอ่าตัวตายตัวแทน
อ๋อนั่นตัวตายตัวแทน
แต่อย่างไรก็ตามหลวงพ่อคิดว่าการที่เราจะบริหารจัดการเวลาเนี่ยเรามีอยู่สามช่วง
ค่ะ
ที่สำคัญมากคือ
ค่ะ
แปดชั่วโมงแรกเนี่ยเป็นชั่วโมงของการสุขภาพ
นอนเหรอเจ้าคะ
นอน
นอนให้เต็มที่เลย
นอนอย่างเดียวเลยนอนเหมือนคนตายคนสลบเลยต่อเนื่อง
อา ต้องต่อเนื่องไหมคะต้องต่อเนื่อง ค่ะ
ต้องนอนต่อเนื่อง ถ้าผู้ใหญ่อาจจะงีบเป็นบางช่วงในช่วงบ่ายช่วงอะไรก็ตามต้องให้มีเวลานอน
ค่ะ
นอนนี่กระดูกสันหลังของเราก็จะได้รับการพักผ่อน
ค่ะ
นั่งอย่างเดียวเนี่ยกระดูกสันหลังมันแข็ง
อืม
คนเดี๋ยวนี้ติดเตียงตั้งแต่ยังไม่ป่วย
ค่ะ
ก็มีติดโซฟา
คือ อันนั้น
ติดคนป่วยคนดีๆเนี่ยติดเก้าอี้
อาอันอันอันนี้ติดเอง
เพราะว่านี่ติดมือถือ ติดแอร์อยู่นั่นน่ะ
<chuckles> นี่ติดเอง
อ่าติดเด็กๆก็ติดโซฟา
ค่ะ
ติดเล่น ติดอะไรก็ตามถ้านิ่งๆเนี่ยถือว่าป่วยแล้ว
อืมค่ะ
ถ้าเด็กนิ่งๆจะได้เด็กป่วยนะ
ค่ะ ไม่ใช่ ไม่ได้เด็กมีสมาธินะคะเป็นเด็กป่วย
ไม่ใช่ เป็นเด็กป่วยนิ่งอยู่กับเครื่องเทคโนโลยีเนี่ยคือเด็กป่วย
ในอดีตเด็กต้องซนถึงจะฉลาดใช่ไหมคะ
เด็กต้องปีนฮะ
ปีนป่าย
ต้องปีนป่ายทำนั่นทำนี่เด็กต้องปีน
ค่ะ ค่ะ
เด็กต้องเล่นต้องทำอะไรที่ เป็น ออกกำลังกาย
ท่านเจ้าคุณ
ต้องแดด
ท่านเจ้าคุณเคยแนะนำอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ ที่ตอนนั้นมีเด็กๆเข้ามาที่วัดกันเยอะมากเด็กอายุประมาณสักอนุบาล
ใช่
ปหนึ่ง ปสอง ท่านบอกว่า คือถ้าบ้านไม่มีกองทราย คือถ้ามีกองทรายให้เขาปีนกองทรายแล้วก็ไถลลงมาให้วิ่งขึ้นวิ่งลงนี้ไปเรื่อยๆ
ใช่
แต่ถ้าบ้านไม่มีกองทราย
ใช่
ท่านเจ้าคุณแนะนำว่าให้เอาหมอนเอาที่นอนมาซ้อนกันสูงๆเป็นภูเขา
<laughs>
ใช่ไหมคะ
ใช่
และให้วิ่งขึ้นวิ่งลงเขากลิ้งลงมาแบบนี้เพราะอะไรเจ้าคะ
ใช่ เพราะเด็กมันจะได้ใช้กล้ามเนื้อ
อืม
การการกระโดดโลดเต้นของเด็กเนี่ยมันเป็นการสร้าง ภูมิคุ้มกัน
ค่ะ
สติปัญญาพัฒนาทางด้านสมอง
อืม เจ้าค่ะ
พัฒนากล้ามเนื้อพัฒนาสมองพัฒนาการ กะระยะกะจังหวะ
อืม
เด็กๆเนี่ยจะต้องเรียนรู้กันกระโดดอ่าจะไปถึงตรงนั้นน่ะกะจังหวะกะระยะ
อา ค่ะ
ให้ได้
ค่ะ
อืม ถ้าหากว่าเราไม่ฝึกเด็กให้ปีนป่าย เด็กก็จะไม่มีพัฒนาการทางด้านสมอง
อืม
นี่คือพัฒนาการทางด้านร่างกายนะ
ค่ะ
ต่อมาพัฒนาการทางด้านเมื่อกี้นี่สุขภาพ
ค่ะ
ตอนนี้คุณภาพ
อา ค่ะ
คุณภาพหมายถึงว่าเด็กจะต้องมีภาระหน้าที่ เด็กจะต้องมี การพัฒนาการฝึกฝนอบรม แต่ละช่วงวัย
อืม
ด้วยการมอบงานให้ทำพ่อแม่จะต้องให้ทำหนึ่งอย่าง
ค่ะ
หนึ่งอย่างนี่คืออะไรบ้าง
อะไรบ้างเจ้าคะ
ตั้งแต่อนุบาลหนึ่งอย่าง ประถมหนึ่งสองอย่างประถมสองสามอย่าง
อา
ประถม สามประถมสี่สี่อย่างขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆเพิ่มความรับผิดชอบให้เขา
เพิ่มความรับผิดชอบให้เขา
เช่น การพับที่นอนการเก็บที่นอนการวางของเป็นระเบียบการวางสมุดปากกาดินสอจัด ตารางเรียน
ค่ะ
นะ หรือว่าปิ่นโต เป็นโต ทุกอย่าง ถ้าพ่อแม่ทำให้หมดนะจบเลย
อืมเจ้าค่ะ
พ่อแม่อย่ารักลูกด้วยการ
ทำให้ทุกอย่าง
ทำให้ทุกอย่าง
เหมือนเป็นพ่อแม่รังแกฉัน
ใช่ฮะ
เวลาผ่านพ้นมาพ่อแม่ย้อนไปไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่นี่แหละเวลาแหละเวลาในการฝึกฝนอบรม
ใช่ไหมคะ อา
เวลาในการสร้างคนเวลาในการสร้างชาติ
ค่ะ ค่ะ
สร้างประเทศเวลานี่มีค่ามากเราหมดหมดวัยแล้วไม่สร้างนี่จบเลยนะ จ้ำจี้ช่ำชัยปากเปียปากแฉะ
ค่ะ
อยู่นั่นแหละต้องเอาให้ได้เอาให้อยู่เอาให้เอาให้เอาให้ลง
ค่ะหนูนาหวังว่าเรื่องราวช่วงแรกที่เราคุยกันกับท่านเจ้าคุณนะคะคุณผู้ชมคงได้เรื่องราวข้อคิดเยอะแยะมากมายแต่อย่าเพิ่งไปไหนนะคะเดี๋ยวเรามาติดตามกันในช่วงถัดไปค่ะ
คุณโยมฝึกลูกไม่ว่าจะระดับไหนเล็กขนาดไหนก็ตามฝึกลูก ให้สร้างมิตรภาพตอนแรกก็ระหว่าง พ่อแม่ลูก
วันนี้วันพระมาช่วยไอเลือกชุดไปทำบุญที่วัดกันหน่อยดีกว่าค่ะ ถ้าใส่ชุดนี้จะเป็นยังไงนะ
พ่อ พ่อทำอะไรอ่ะ แม่ นี่ไม่ใช่พ่อหนู
บุญอาจจะกลายเป็นบาป
นี่ไม่ใช่พ่อหนูแม่
ถ้าสร้างกิเลสให้เกิดขึ้นภายในวัด ไม่สั้นไม่รัด เข้าวัดได้บุญค่ะ
กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะในรายการธรรมาภิบาลนะคะคุณผู้ชมยังอยู่กับหนูนาและท่านเจ้าคุณราชนะคะพระราชยานกวีผู้ช่วยเจ้าอาวาส wat praram9 กาญจนาภิเษกค่ะไปติดตามชมกันต่อเลยค่ะ
ฝึกให้ลูกรู้จัก ต้อนรับเป็น ฝึกให้ลูกรู้จัก ขอบคุณ ขอโทษ ให้อภัย
ค่ะ
ใครไปใครมายิ้มแย้มแจ่มใส รู้จักมารยาทในสังคม แขกพ่อ มาแขกคุณแม่มารู้จักชื่อรู้จักเชิญแขกนั่งเอาน้ำมาหรือว่าเปิดประตูหน้าต่าง ห้องน้ำแนะนำ เขาเรียกว่า ปฏิสันถาน
อืมค่ะ
ฝึกไหมฝึกอะไรฝึก
ฝึกค่ะฝึกต้องฝึกค่ะ
เพราะฉะนั้น คุณพ่อคุณแม่รู้จักใครเท่าไหร่ลูกก็จะรู้จักด้วย
อาค่ะ
เหมือนกับ อาตมาอยู่กับหลวงปู่ อยู่กับสมเด็จพระสังฆราชวัดบวร แขกไปใครมาก็จะรู้จักเราด้วยเราก็จะรู้จักเขาด้วยเพราะอะไรเพราะว่า
ค่ะ
เราอยู่กับงาน
ค่ะ
อยู่กับการต้อนรับอยู่กับการแนะนำอยู่กับ
ค่ะ
การให้การบริการ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น นักบริหารที่ดีก็คือนักบริการที่ดีถ้าเราบริการดีเราก็บริหารได้
อืม เจ้าค่ะ
ได้ด้วยการ แค่ว่าขอความร่วมมือเขาก็ทำให้แล้วจริงไหม
อืมถูกค่ะ
เพราะอะไรเพราะเราเป็นนักบริการไง
ใช่ค่ะ
การขอความร่วมมือก็คือก็คือขอบริการนั่นแหละ หลายครั้งที่เราขาดมิตรภาพ งานง่ายก็ยาก
ใช่ค่ะ
งาน เบาก็หนัก
อืม
ระยะทางที่ใกล้ก็ไกล
ค่ะ
ถ้าขาดมิตรภาพนะ
ใช่ค่ะ
คุณโยมฝึกลูกไม่ว่าจะระดับไหนเล็กขนาดไหนก็ตามฝึกลูก
ค่ะ
ให้สร้างมิตรภาพตอนแรกก็ระหว่าง พ่อแม่ลูก
ค่ะ
ระหว่างพี่น้องระหว่างญาติต่อมาก็คน
นอกบ้าน
เพื่อนบ้านของเรานอกบ้านของเราแม้แต่ต้นไม้เราตกแต่งมันให้สวยก็เป็นมิตรกับเรานะ
ค่ะ อา ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมรดน้ำพรวนดินนี่ก็คือมิตรภาพนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ปัดกวาดเช็ดถูก็คือมิตรภาพนะ
อืม
เราฝึกลูกสิฝึกลูกให้รู้จักขัดห้องน้ำเช็ดห้องน้ำ อ่าเช็ดยังไงพาเขาทำ
ค่ะ
เด็กๆต้องพาทำ
ค่ะ
เก็บให้เป็นระเบียบอ่าใบไม้แทนที่เราจะทิ้ง ใช่ไหมใบโพมีความหมายไหม
มีค่ะ
มีเราก็เก็บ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 อ่าเขียนใครมา
อา อา ให้กลับไป
ให้เขียนคำพูดสำคัญให้คุณพ่อเขียนให้แล้วก็เก็บเอาไว้ก็ได้
ค่ะ
ทุกอย่างเขาเรียกว่าชั่วโมงแห่งมิตรภาพเนี่ยเป็นชั่วโมงที่มนุษย์ ที่ทำให้มนุษย์เป็นมนุษย์
อืม ใช่ค่ะ
ทำให้เพื่อนเป็นเพื่อนได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน
ค่ะ
ฉะนั้นงาน ถ้าทำแปดชั่วโมงทำงานเต็มที่นะ หลวงพ่อคิดว่าพอแล้วนะ
ค่ะ
พอไหมแปดชั่วโมง
พอค่ะ พอค่ะ
บางคนโอ้โหฟาดเข้าไปสิบชั่วโมงสิบสองชั่วโมงสิบเจ็ดชั่วโมงแล้วบางคนโอ้โห
บางคนบอกว่าเอาที่ทำแบบนี้เพราะว่าต้องการช่วยเหลือครอบครัว
อ่า
อยากจะหารายได้มาดูแลครอบครัวทำเพื่อพวกเรานั่นแหละ
อ่า
แต่จริงๆคิดไม่ถูกใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ มัน มันไม่สมดุล
อืม
คิดถูกเหมือนกันแต่ไม่สมดุล
ค่ะ
ไม่สมดุลกับการบริหารจัดการ แต่ละช่วงวัยบางคนอาจจะทำได้ ในช่วงที่ทุ่มเทเสียสละ แต่พออายุมากเข้ามากเข้าเนี่ย หรือว่าควรจะปล่อยให้คนอื่นได้ทำด้วยเนี่ย
ค่ะ
แบ่งเบาภาระให้ลูกให้หลานให้ มือขวามือซ้ายเข้ามาช่วยเนี่ย
อา
เราก็ต้องปล่อยนะต้องวาง
ค่ะ
ลูกโตแล้วก็ต้องวาง มันเหมือนกันบางครั้งบางทีเราขับรถส่งลูกพอเราแก่ลูกต้องขับรถส่งเรา
อา ใช่ค่ะ
สลับกัน
ค่ะ อะ แปด ชั่วโมงแรกคือการนอน แปด ชั่วโมงที่สองค่ะ
สุขภาพ
ในเรื่องของมิการทำงานคือมิตรภาพ
ทำงาน คุณภาพคุณภาพฮะ
คุณภาพ แล้ว แปด ชั่วโมงสุดท้ายล่ะคะ
มิตรภาพไง
มิตรภาพรวมกันนะคะ
ใช่
สาม สิ่งต้องอยู่ร่วมกัน เพราะว่ามีเวลาแค่นี้
สุขภาพ
สุขภาพ คุณภาพ มิตรภาพนะคะ
อาจจะอาจจะมีชั่วโมงที่สี่นะ
อะไรเจ้าคะ
อัตภาพ
<laughs> อยู่ตามอัตภาพค่ะ <laughs> อันนี้คือปลงค่ะ
<laughs> อยู่ตามอัตภาพ
อันนี้คือใช่ไหมคะ อันนี้ต้องปฏิบัติและเข้าใจตอนไหนเจ้าคะ
ตอนไหนรู้ไหม ก็ตอนเราป่วย
อา
เจ็บไข้ได้ป่วย
อาละอัตภาพเป็นแบบนี้
อยู่ใน
<chuckles>
อยู่ใน ไอ ซี ยู
ค่ะ
ลูกก็ไปเยี่ยมไม่ได้หรอก
อา
อย่างเก่งก็ส่องดู
อา
สามีภรรยาคนรักก็ส่องดู
ค่ะ
คือไม่ได้สักอย่างเลย อัตภาพ
อ่ะอันนี้เรียกว่าอัตภาพ
อัตภาพคือตนเป็นที่พึ่งของตน
ค่ะ อยู่หายใจไปคนเดียว ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
นะคะแล้วคุณจะมีความสุขแล้วก็ทำให้ไม่เจ็บปวดมากอย่างที่คิด
ใช่
<laughs> นะคะอ่ะนี่คือเวลากับอารมณ์ท่านี้อารมณ์ท่านคุณบอกว่าอ่า
อ่ามาถึงอารมณ์นะ
ต้องทำยังไงเจ้าคะ
อารมณ์นี่เป็นสิ่งที่จะต้องบริหารจัดการให้ได้ หนูนารู้ไหมว่า วัคซีนมาจากอะไร
มาจากอะไรเจ้าคะ
ไวรัส
ไวรัสอ่าใช่ค่ะ
เซรุ่มมาจากอะไร
มาจากไวรัสเหมือนกันเหรอเจ้าคะ
พิษงู
พิษงูค่ะใช่
เออ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สิ่งที่เราเรียกกันว่าความสมดุลพิษแก้พิษ เอาพิษมาบริหารจัดการเพื่อเป็นตัวแก้ของพิษ
ค่ะ
ตัวนี้สำคัญมากเลยนะ ฉะนั้นอารมณ์ของเราเนี่ยในโกรธมันมีรักอยู่นะ
ค่ะ
ในยาวเนี่ยมีสั้นไหม
มีค่ะ
ในสูงมีต่ำไหม
มีค่ะ
หนูนาคิดว่าในความมืดมีแสงสว่างไหม
มีค่ะ
เออ เรามาคิดดูให้ดีนะ แต่เราเอามันออกมาไม่ได้
ค่ะ
ถ้าเราเอาออกมาได้เนี่ย เราจะเห็นว่าในทุกข์ก็มีธรรม
ค่ะ
ธรรมะที่เราได้ฟังจากคนที่เผชิญทุกข์มาแล้วเนี่ย โอ้โห มันยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่กว่าธรรมะที่ใครๆ คนธรรมดาสามัญพูดไป เราถ้าเราอยากจะฟังเรื่องการขับเครื่องบินไปรบ
ค่ะ
เราต้องไปฟังกับนักรบที่เขาขับเครื่องบินไปรบจริงๆ มาพูดมาเล่าให้ฟังว่ายิงยังไงถูกยิงยังไงกระโดดร่มหนียังไง
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ไปฟังจากครูที่ไม่เคยผ่าน
อา
การรบมันสนุกต่างกันเลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องของอารมณ์เนี่ยหมายว่าประสบการณ์จริง เป็นสิ่งที่จะทำให้เราได้รู้จักมัน
อืม
ขึ้นอยู่กับว่ามนุษย์อย่าไปจมกับอารมณ์ในอดีตที่มันทำร้ายเรา มันเคยทำร้ายเรา
ค่ะ
ถ้าเราไปจมกับมัน มันก็จะทำร้ายเรา ดึงอดีตมาทำร้ายปัจจุบัน และดึงอดีตไปทำร้ายอนาคต
อืมค่ะ
อะไรที่มันจบในอดีตนะ จบเลยฝัง
ค่ะ
ฝังกลบไป มันเป็นอดีตเป็นประวัติศาสตร์ พระเจ้าแผ่นดินนักรบกล้าทั้งหลายก็มีเพียงอนุสาวรีย์ใช่ไหมเป็นแรงบันดาลใจ
ค่ะ
เอาอดีตมาเป็นแรงบันดาลใจซะ ท่านก็เป็นแรงบันดาลใจ จะเอาท่านมาวิ่งขี่ม้ารบอยู่กับเราปัจจุบันไม่ได้
ค่ะ
อย่าเอาอดีตมาทำร้าย แต่เรา เอาอดีตมาเป็นแรงบันดาลใจหนุนเรา
ค่ะ
เหมือนคนญี่ปุ่นเอาอดีตที่ถูกฮิโรชิมา
อืม โดนทิ้งระเบิดเจ้าค่ะ
ระเบิดปรมาณูที่ฮิโรชิมานางาซากิใช่ไหม
ค่ะ
สองลูกเอามาเป็นแรงบันดาลใจเขาไม่ได้เสียใจนะ เขาไม่เคยเสียใจแต่แรงบันดาลใจว่าฉันจะต้อง เอาระเบิดปรมาณูทางเศรษฐกิจ ไปบอมกลับ
อือฮึ
เป็นยังไงล่ะ ไม่ถึงห้าสิบปี
ค่ะ
ทั้งรถยนต์ทั้งเครื่องจักรทั้งอะไรสารพัดอย่าง เขาสร้างคนขึ้นมา
ค่ะ
อารมณ์เหล่านี้เป็นอารมณ์ของ การฮึกเหิมต่อสู้เพื่อให้ได้ ชัยชนะขึ้นมา
อันนี้เหมือนเราได้กำไรจากอารมณ์
ได้กำไรจากอารมณ์
ที่ อา อารมณ์ที่เป็นแรงบันดาลใจในการทำสิ่งดี
ใช่ฮะ
ๆ นั่นคือเราได้กำไร
โอ้แน่นอนเลยพูดดีมากเลย
ค่ะ
เราได้กำไรจากอารมณ์ทำอารมณ์ให้ได้กำไร
ค่ะ
ถ้าใครโกรธเกลียดเรา แปลว่าเขาก็ขาดทุนแล้วเราไปเอาความขาดทุนของเขามาเป็นของเรา
อ๋อโอ้
เอาหนี้เขามาเป็นของเรา
อา
ถ้าเราโกรธตอบตอบนะ
ค่ะๆใช่ๆ เราจะขาดทุนไปกับเขา
โอ้โห
<laughs>
เขามาชวนเราไปไปไปขาดทุนด้วยไงแล้วเรารับเลยครับผม
อาเขา เขาชวน โอ้ ท่านเจ้าคุณพูดเหมือนเรามาลงทุนอารมณ์กัน
ใช่
<chuckles> เอาอารมณ์มาเป็น มาเป็นตัวลงทุนกัน
ใช่ฮะ เขายั่วยุให้เรา
อา ค่ะ
โกรธเกลียดนินทาว่าร้ายคนนั้นเราโหมลงเลย
ค่ะ
เราก็เป็นพวกเขาสิ
อืม ค่ะ อ้อ
ถามว่าเราจะไปขาดทุนกับเขาไหมล่ะ
ไม่ค่ะ เรารู้แล้ว <chuckles>
ไม่ เรารู้แล้ว
ค่ะ ๆ
เราไม่ต้องเป็นพวกเราไม่ต้องเอาอารมณ์ของเราไปร่วมมากจนกระทั่งว่าโอ้โหตายแล้ว เราเสียหายแล้ว
อืม
ไอ้นี่คือสิ่งที่ มันเป็นสตินะ
เหมือนสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบอกว่าเราต้องตามทันอารมณ์ตัวเอง ใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ฮะ
พอเราตามทันอารมณ์ตัวเอง เราก็จะไม่ขาดทุน อย่างที่ท่านเจ้าคุณพูด
ใช่ ใช่ฮะ
ท่านเจ้าคุณพูดเลยทำให้หลายๆคนมองเห็นชัดเจนมากขึ้นนะคะว่า อารมณ์มีทุกคน แต่อยู่ที่ว่าเราอยากจะหากำไรจากอารมณ์ของเราหรือเราอยากจะ
หรือ จะทำให้ขาดทุน
ทำให้ขาดทุน โอ้โห เสียดายค่ะท่านเจ้าคุณเวลาเหลือแค่นาทีเดียวจริงๆ
<laughs> ใช่
อยากให้ท่านได้สรุปในวันนี้นะคะ
ใช่
เกี่ยวกับเรื่องของเวลากับอารมณ์ที่มนุษย์เราจะต้องใช้ตลอดทั้งชีวิตนี้เจ้าค่ะ
ใช่ฮะ ท่านสาธุชนทั้งหลาย มนุษย์บนโลกใบนี้มีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันชีวิตที่เราได้มาคือเวลาที่เราเสียไป ชีวิตของเรามีกายกับใจ กายกับใจเขาบอกว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าว แต่ใจนั้น มีสิ่งหนึ่ง ที่ อยู่เหนือใจนั่นก็คืออารมณ์ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะอยู่เหนืออารมณ์หรืออารมณ์ จะอยู่เหนือใจ ถ้าเราใช้ให้ถูกใช้ให้เป็น นะ เราก็ได้กำไรชีวิต อารมณ์จะสร้างแรงบันดาลใจหรืออารมณ์จะทำให้เราท้อแท้อ่อนแอหมดหวังสิ้นหวังขึ้นอยู่กับการฝึก จิตของเราให้อยู่เหนืออารมณ์หรืออยู่ใต้อารมณ์ขอเจริญพร
ค่ะ สำหรับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะ